102ค่ะ
102
99ค่ะ
99
ต้นที่4
ค่ะ
100ครับ
100ค่ะ
ต้นที่5 98ครับ
98ค่ะ
ต้นที่6 101ครับ
101ค่ะ
ต้นที่7 97ครับ
97ค่ะ
ต้นที่8 94ครับ
94ค่ะ
ดำเหมือนก็
ต้นที่9 98ครับ
98ค่ะ
ไม่ต้อง
ต้นที่10 97ครับ
97ค่ะโอเค
ระยะห่างกอ
ระยะห่างกอค่ะ
แล้วก็กดตรงนี้กดก็นาอย่างเงี้ยนะ
ระยะห่างที่1 30ครับ
30คูณ
30คูณ35ครับ
35 2
40คูณ40ครับ
40คูณ40ค่ะ
ระยะที่3
ค่ะ
30ครับ
30คูณ
30ครับ
30ค่ะโอเคนับกอก่อน
ระยะที่4 25คูณ30ครับ
3ระยะพอ
เอาสามระยะเหรอ
3ระยะค่ะนับจำนวนต้นแทงรวงกับไม่แทงรวงค่ะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวก็ติด
บ่มไปเลยแล้วก็เอา
เมื่อวานนี้ก็ไปดูของผู้ใหญ่ทำไมผู้ใหญ่ไม่เอาหญ้ามันมั่งหญ้ามันเยอะแปลงโน้นแปลงโน้น
31บวก5ครับ
31บวก5ค่ะ
ตัวเองนั่นไปผู้ใหญ่ทุ่ม
ทำไมนะ
บอกยาก
31บวก5
ก็นั่นแหละหมอเราไปช่วยแต่ชาวบ้านเขาแหละกลับมานาตัวเองยากขึ้นแล้ว
ยากขึ้น
31นี่คือ
31แทงรวงบวก5คือยังไม่มีรวง
อ๋อยังไม่มีรวงโอเค
29รวงครบครับ
29ค่ะข้อที่3
ถ้าเป็นอะไรนี้ความยาวมันสุดแล้วใช่ไหมถ้าออกดอก
29บวก 7 ครับ
เกสรเสร็จแล้ว
29บวก7
ระยะเริ่มจะโน้มลวงอ่ะ
สุดละ
ความยาวสูงสุดแล้วนะ
สูงสุดละ
ใบธงเนี่ยจะสูงสุดแล้วค่ะเพราะเดี๋ยวโน้มมันก็จะล้วงมันก็จะโน้มค่ะ
คำนวณรวมๆออกมายังไงมันก็ดีนะ
ใช่
ด้วยสายตายังไงก็
ไม่กล้าเขียวจนงานจนไม่กล้าใส่ปุ๋ย
27บวก5ครับ
7บวก5
25บวก6ครับ
25บวก6
ต้นงามแต่รวง
มันยังไม่ขี้
มันยังไม่เต็มที่ครับมันมัวแต่งาม
อันนี้เด็ดรวงไม่ได้เลยนะเนี่ย